สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะอันนี้6 เดือนนะ
ค่ะ
6 เดือน ฉีดวัคซีนรวม6โรค
ค่ะ
คอตีบไอกรนบาดทะยักโปลิโอตับอักเสบบีแล้วก็ฮิปนะฮะนะ ตอนนี้น้องเขา นั่งเท้ามือได้นะยังไม่ปล่อยมือเนาะ
อืม นั่งได้
โอเค
ปล่อยปล่อยแล้วค่ะ
ปล่อยแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็6 เดือนโอเคเล่นจะเอเล่นอะไรได้นะ ยังไม่พูดเล่นจะเอเล่นอะไรได้นะ
ค่ะ น่าเล่นค่ะ
โอเควันนี้ก็ฉีด6โรคแล้วก็ต่อไปนัดอีก3 เดือนฉีดเป็นไข้สมองอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
JE นะฮะนะ น้ำหนักส่วนสูงดีนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับไปขึ้นนอนเลย
ไปค่ะ แม่ถือไหม น้ำหนักส่วนสูงตะปูดูดีนะ
นี่ แม่กอดแขนนะแม่กอดแขน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นิดเดียวครับผม โอเค
หายแล้วหายแล้ว โอ้โหดูหน้าแดง มีฟันขึ้นแล้วด้วยนะคะ
ครับโอเค
มีอยู่หนึ่งซี่
โอ้เก่งมากเลย โอเค เรียบร้อยครับ
นี่ได้นี่ โอ้ โอ้ ดู เอาไก่ดีกว่าเอาไก่ดีกว่า โอ้หายแล้วหายแล้ว โอ้หายแล้ว
เดี๋ยว
เออเอาไก่ดีกว่า
เมื่อกี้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 
โอเคครับเดี๋ยวเรารับใบนัดครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ โอ้เก่งจังเลยอ่ะ เอาไก่ดีอ่ะโอ้ไก่มาด้วย
ถ้าไก่
เอาไก่มาด้วย เอาไก่มาด้วย
กระติกใคร
โอ้
กระติกหนุนกระติกจอง
กระติกเราค่ะ เอาไก่มาด้วย